เด็กอาฟันนี่คิโช อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
subscribe อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ
โอ้เด็กครับ อันนี้คืออะไรครับ ไข่เซอร์ไพรส์เหรอ
ใช่ซองนี้เป็นแบทแมน แบทแมน แบทแมนอะไร
ไข่เซอร์ไพรส์ โอ้ my god เด็กมา เด็กมา ไข่เซอร์ไพรส์ซุปเปอร์ฮีโร่ นี่ไง
แกะ
เอามาบอกก่อนแต่ละไข่มันเป็นไข่อะไรเอามา อันนี้ไข่เซอร์ไพรส์อะไรเนี่ย
Iron Spider
ไข่ Iron Spider
อันนี้ไข่
อันนี้ไข่แบทแมน อันไหนอีกครับ อันนี้อะไรเนี่ยทำไมมีสไปเดอร์สองอัน
สไปเดอร์แมน Far From Home
โอ้โห นี่คือสไปเดอร์แมนอีกหนึ่งแบบ
แล้วก็ตัว
เอาเอาอันสุดท้ายไหน
Bat Iron
ไม่ใช่เดอะแฟลชหรอ
Bat Iron เออ Bat Bat Flash
อะไร
Bat Flash
แบทแมนเดอะแฟลช
ไม่ Bat Flash
อะไรคือแบทแฟลช เด็กคะเอามารวมกัน เอาโอเคเรามาแกะอันนี้ก่อนเลยว่ามันคืออะไรกันแน่ข้างใน
ต้องแกะสติกเกอร์
เด็กครับ ปกติไข่เซอร์ไพรส์มันจะมีแต่ของเล่นข้างในแล้วก็เป็นขนมใช่ไหม มันจะไม่ค่อยมีตัวซุปเปอร์ฮีโร่ข้างในแบบนี้ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับเด็กครับ
อะไรนะ
นี่ไง อันนี้คืออะไรกันแน่เรามาดู
ฮ่า Bat Flash
อะไรนะ
Bat Flash
อะไรแบทแฟลช
มาบอก
ไม่เคยได้ยินเลยในของ Avenger Super Hero ไม่มี
ไม่เราไม่รู้ว่าไหนคืออะไรดูดิ
เอาตั้งก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันเด็กฮะจะประกอบออกมาให้ดู ไข่แรกของเรา
The Flash
เห็นไหมแม่บอกแล้วคือ The Flash
แม่บอกว่า The Flash Iron
แม่บอกว่ามันเป็นแบทแมน The Flash มันเป็น The Flash ที่อยู่ในไข่แบทแมน
แล้วมันจริงๆเอา The Flash อยู่ในไข่แบทแมนไง
ใช่เมื่อกี้มันเป็นไข่แบทแมนแต่พอไปแต่พอแกะออกมาแล้ว
The Flash
มันคือเจ้า The Flash อ่าตั้งตั้งอ่ะไข่ต่อไปแกะแกะนี่เราได้ The Flash ไข่อันแรกเราได้เจ้าฮีโร่ The Flash นี่ไข่ต่อไปได้อะไร
Iron Spider
Iron Spider
นั่นก็คือ นั่นก็คือพีเตอร์พาร์เกอร์
พีเตอร์พาร์เกอร์โอ้ เร็วๆเด็กอยากแกะแล้วเอาไข่ไหนต่อ เด็กหาเอาไข่ไหนต่อ เอาสไปเดอร์แมนอีกตัวไหม
แช่
มา
สไปเดอร์แมน Far From Home
อันนี้รอก่อนนี่สองตัวนี้รอก่อน เท่มาก
ต้องแกะบางๆ
อ๋อไม่ต้องทุบแล้วเหรอ เอาประกอบประกอบ อืม เรื่องประกอบนี่เด็กฮับชอบมาก
เราชอบประกอบของ
ใช่ เด็กฮับคือนักประกอบของของอะไรของเล่น ใช่ไหม นี่สไปเดอร์แมนคนละแบบใช่ไหมเด็กฮับ
ใช่
คนละภาคใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
ไม่
เด็กฮับตัวนี้คือภาคล่าสุด
I will open for you
อ่า
น้องให้นะครับพอนัดจะแกะให้
อันนี้นี่ได้สามตัวแล้ว
นี่
เด็กฮับแกะมาสามไข่แล้ว อีกหนึ่งไข่สุดเท่ที่สุด
ไม่ไม่ทิ้ง
เท่ ไข่สุดท้ายเท่ที่สุดไหมเนี่ย
ทิ้ง
โอ้โห โอ้โห
แบทแมนแบทแมน
ไข่สุดท้ายคือแบทแมนนั่นเอง
No.
โอ้โห เหล่าฮีโร่ของเราออกมาจากไข่แล้ว อืม เด็กฮาร์ปช่วย
Spider-Man, Spider-Man, that's wherever Spider-Man, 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 look out!
โอ้โห
Here comes the Spider-Man.
โอ้โห เอามา ได้อะไรบ้างได้อะไรบ้าง
แล้วก็
โอ้โห เด็กเอาเดอะแฟลชไป โอ้โห เด็กเอาเดอะแฟลชโอ้โห เด็กฮาร์ปต้องคู่กับแบทแมนแล้ว เท่ มาก
I can please.
เด็กฮาร์ปแบทแมนเท่มาก
I want, yeah, and I can I get that. เขาชอบตัวเท่ๆ ตัวที่ล่าสุด
<laughs> เท่มาก
ดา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 จริง
ว้าว
ต่อกัน
รวรวมพลังเหรอ ว้า
โอเค รวมพลัง
ว เด็กครับชอบตัวไหนมากที่สุด ชอบตัวไหนครับ
ตัวนี้ ตัวนี้
ไหนตั้งหน่อย
ตัวนี้
ชอบเดอะแฟลชกับสไปเดอร์แมนเหรอ
สไปเดอร์แมนอะไรพีเตอร์พาร์เกอร์เราเนี่ยสไปเดอร์แมนไม่ก็ไอรอนสไปเดอร์ข้าคือไอรอนแมนเขาจะจับ
อืม
เขาจะจับนายเฮ้ย
โอ้โห นี่เลยไข่ของเราเด็กครับช่วยชีวิตมันออกมาจากไข่พวกนี้ ขาไปไหนกับหัว
ไม่ อันนี้กับ อันนี้เป็นหุ่นยนต์
อ๋อ นี่เก็บเป็นชุด เป็นชุดของมันไงใช่ไหม
ไม่ อันนี้เป็นหุ่นยนต์
โอ้โห นี่พับเก็บแบบนี้ได
อันนี้
้
จริงๆไอรอนแมนกับสไปเดอร์แมนมันเป็นหุ่นยนต์ ไม่ใช่
โอ้ย
กับ <laughs> แฟดกับไอสไปเดอร์แมนเป็นหุ่นยนต์
อ่า โอ้โห แปลงร่างง่ายมากๆเลย เก็บหัวได้ เก็บหัวเก็บขาได้
สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนแมน สไปเดอร์แมน
วันนี้เด็กก็เล่นเป็นเหรอเนี่ย เด็กก็เล่นซูเปอร์ฮีโร่เป็นเหรอเนี่ย
ใช่มา
โอ้โห โอ้โห
ไฟ
ไม่เอาอะต่อสู้กันได้ยังไงล่ะ มันทีมเดียวกัน
ไฟ
โอ้เด็กคะมันทีมเดียวกัน ไม่เอาไม่ต่อสู้กันแล้วครับ
ไม่ได้ทีมเดียวกัน
มันอยู่ทีมเดียวกัน โอ้โห โอ้โห
พลัง เหนียวชิง
ว้าว
ต่อพลังกันทิ้ง
อ่ะเด็กครับ เวลาเราเล่นเสร็จเราจะเก็บเข้าไข่เรามี step ยังไงบ้าง
ข้อหนึ่งเอาขาเข้าไปในเอาเท้า
อ๋อพับขาฮีโร่
เข้าไปในขา ไม่เอาเท้าเข้าไปในขา
พับเท้าฮีโร่เข้าไปในขา พับขาต่อ
ต่อตัว
อ่า ทำอะไรต่อ
เอาหน้าอก
เปิดหน้าอกออก เอาหัวเข้าไป เก็บใส่ไข่ได้เลยเหรอ นี่เรียบร้อย เราก็เก็บใส่ไข่ได้เหมือนเดิม นี่เล่นเสร็จเราเก็บใส่ไข่แบบนี้เหมือนเดิมนะเด็กครับ โอเคไหมครับ อย่าลืมเก็บให้หมดนี่เลย โอเคไหม เก็บใส่ไข่ให้หมดเลยนะ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับฮีโร่ ฮีโร่อะไรเนี่ย ฮีโร่อะไรเนี่ย อุ๊ย ฮีโร่ทำไมเป็นหน้าอย่างนั้น
ฮีโร่ ฮีโร่ครับ
ฮีโร่ฮาร์ปโอ้โห ไปแล้ว เก็บให้หมดล่ะ บ๊ายบาย